สวัสดีครับ เจอกับโมฟุตบอลนะครับ วันนี้ วันเสาร์ที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็มา <coughs> ติดตามผลการแข่งขันฟุตบอล แล้วก็ข่าวข่าวการแข่งขันฟุตบอล โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลลงแข่งขันมากมายนะครับ เอาจริงๆ ถ้าเป็นคอบอลจริงก็เริ่มกันตั้งแต่เที่ยงเลยนะครับ ถึงแม้จะบอลไทยจะพักไปก็ บอลไทยจะพักไปนะครับสำหรับไทยลีก แต่ก็ยังมีฟุตบอลไทยลีกสองนะครับ มีฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ มี ฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับ ก็มีทางด้านของ กรานาดาครับเฉือนชนะทางด้านของเดบอริโมอาราเบสไป สองหนึ่ง ครับ แล้วก็มีฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับ ยูเนียนเบอร์ลินเปิดบ้านชนะแอร์เบไลป์ซิกไป สองหนึ่ง นะครับ ครับนี่ก็คือผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวข่าวกันบ้างนะครับ เริ่มที่ฟุตบอลต่างประเทศก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ก็เป็นข่าวของ ทางฟุตบอล บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ในคู่ใหญ่คืนนี้ บาเยิร์นที่เจอกับดอร์ทมุนด์เนี่ยนะครับ ก็เนื่องด้วยไวรัสโคโรนาไวรัสสายพันธุ์โอไมครอนนะครับ ก็ทำให้ จะถูกจำกัดแฟนบอลลดลงเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับ แล้วก็มีทางเมื่อวานนี้นะครับ หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้ สามต่อสอง ก็ทำให้ ไมเคิลคาริกครับได้ประกาศอำลาสโมสรอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยไมเคิลคาริกนะครับก็ เป็น ผู้เล่นของแมนยูตั้งแต่ปี สองพันหก นะครับ จนถึงปี สองพันสิบแปด พอปี สองพันสิบแปด ก็เป็น ทางด้านของ ทีมการสตาฟนะครับ เมื่อวานก็ได้อำลาเรียบร้อยนะครับ หลังจากอยู่มา สิบห้า ปีนะครับ มาดูฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับ ก็ข่าวความความเคลื่อนไหวก็ยังคงอยู่ที่ฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับแน่นอนแล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็ย้ำอีกทีนะครับ จะเจอกับติมอร์เลสเต้นะครับสำหรับทีมชาติไทยของเรา วันนี้ก็ จะมีการตัดตัวประกาศตัวสำหรับ ยี่สิบสาม ผู้เล่นที่ใช้สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ เฉพาะวันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบสาม ผู้เล่นก็น่าจะตัดไม่เยอะนะครับ เพราะว่า ผู้เล่นที่ยังไม่ได้เดินทางมานี่ก็มีประมาณ ชนาธิปสงกสินธีราทรบุญมาทันนะครับ เจนภพโพขีนะครับ ที่ยังมีปัญหาเรื่องเอกสารนะครับ แล้วก็มีทางด้านของ ทางด้านของ <coughs> ฟิลิปโรเลอร์นะครับที่ยังบาดเจ็บอยู่ที่เยอรมนีนะครับ ก็เจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับไทยกับติมอร์เลสเต้ มาติดตาม กันได้นะครับ มาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ เริ่มกันที่ฟุตบอล เจลีก ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีทีมของ ชนาธิปสงกระสินนะครับเล่นเวลา สิบสองนาฬิกาคอนซาโดเลซัปโปโรเจอกับโยโกฮาม่า เอฟ ซี แล้วก็บิ๊กแมตช์ครับรองแชมป์เจอกับแชมป์ระหว่าง โยโกฮาม่าเอฟมารินอสแล้วก็ คาวาซากิฟอนตาเร่นะครับ นี่นะครับก็คือเจลีกนะครับคร่าวๆ มาดูฟุตบอลไทยลีกสองนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้ราชประชาเจอกับลำพูนวอริเออร์ครับ สิบแปดนาฬิกามีระยอง เอฟ ซี จะเจอกับนักของชัยนาทฮอร์นบิลครับ สิบแปดนาฬิกาเป็นนครปฐมยูไนเต็ดจะเจอกับทางด้านแพร่ยูไนเต็ดครับ สิบเก้านาฬิกาเป็นทางลำปาง เอฟ ซี จะพบกับตราด เอฟ ซี ครับ สิบเก้านาฬิกาเช่นกันเป็นราชนาวี เอฟ ซี เจอเมืองกาญยูไนเต็ดครับ มาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่แรกก็เริ่มด้วยลอนดอนดาร์บี้นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับเชลซีเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นนิวคาสเซิลเจอเบอร์ลี่ครับ ยี่สิบสองนาฬิกาเช่นกันเป็นเซาท์แฮมป์ตันจะเจอกับไบรตันครับ ยี่สิบสองนาฬิกานี่จะเป็นคู่ใหญ่ที่สุดในช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาคือวูฟแฮมป์ตันจะเจอกับลิเวอร์พูลครับ แล้วก็ปิดท้ายที่ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีวัตฟอร์ดจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ฟุตบอล ลาลิกาสเปนนะครับ ยี่สิบนาฬิกาเป็นเซบีย่าครับเจอกับทางด้านของ เบียเรลนะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นบาร์เซโลนาจะเจอกับทางด้านของเบรติส ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นแอตเลติโกมาดริดจะเจอกับทางด้านของเรอัลมายอร์กาครับ และปิดท้ายกันที่เวลาสามนาฬิกาครับเรอัลโซซิดัดเจอกับเรอัลมาดริดครับ มาดูที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างอ่ะฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาก่อนนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นเอซีมิลานเจอกับทางด้านของซาแลริตาน่าครับ แล้วก็มีศูนย์นาฬิกาเป็นโรม่าเจอกับอินเตอร์มิลานเกมนี้น่าดูเช่นกันนะครับ และปิดท้ายกันที่เวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นนาโปลีเจอแอตแลนตาครับ มาดูฟุตบอลลีกเอิงกันบ้าง ยี่สิบสามนาฬิกาเป็นโอลิมปิกมาร์เซย์เจอกับทางด้านของแบรด หนึ่งนาฬิกาเป็นลิวครับจะเจอกับทางด้านของทรัว แล้วก็ปิดท้ายที่สามนาฬิกาเป็นลองครับพบกับ ปารีสแซงต์แชร์แมง พี เอส เจ นั่นเองครับ ปิดท้ายที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นฮอฟเฟนไฮม์เจอกับไอน์ทราคท์แฟรงก์เฟิร์ต ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นเอาส์บวกเจอกับโบคุม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นไมล์ศูนย์ห้าเจอกับทางด้านของวูฟบวก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับจะเจอกับทางด้านของไกรเทอร์เฟิร์ส แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเอมิเนโบเลเฟล บีเลเฟลนะครับเจอกับฮันโคโลน และปิดท้ายกันที่แดคาซิเกอร์ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีครับบาเยิร์นเจอดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์นะครับเป็นเจ้าบ้านจะเปิดบ้านเจอบาเยิร์นนะครับ ครับสำหรับการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับสามารถติดตามกันได้ในวันพรุ่งนี้นะครับกับโมฟุตบอลนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
เสียงพูดเปิดอยู่ ช่องมองภาพ หยุดบันทึกวิดีโอ ปุ่ม